ทั้งพี่บักถั่วนะครับนี่ บักถั่วครับ กำลังเฮ็ดค้างไว้ครับนี่ สิกินตำบักถั่ว โอ้ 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 มื่นครับ อันบ่หยังเด้ครับ ย่างซาวหาบๆ นี่มันมื่นขี้ตมครับ ยืนยาก มื่น นี่ ค้างบักถั่วครับ ก็ว่าสิเอาไม้แหนง ไม้แก่ ไม้หยังนี่แหละครับ ให้มันก่อได้ บัดนี้พี่เอกลินเฮาเลยว่านี่แหละครับ ว่าซั่น เอาตามใจแฟนเพลงว่าซั่นดอก ให้มันสิดึงขึงเสือกฟางเอาว่าซั่น ได้คือกันครับ มีเหตุผลอยู่ครับ นี่ ผักชีหอม ผักชีจีนที่เขาเอิ้น กำลังขึ้นครับ เต็มเลยครับ ลาบงัวตัวหนึ่งได้เลยครับ แปลงนี่ กินบ่หมดครับ ต้นบักมี่ครับนี่ ปลูกไว้ตั้งแต่เทศกาลวันพ่อวันแม่นี่นะครับ นี่ครับ เบิ่งมันมีต้นหนึ่งครับ ตะกี้เขาก็เฮ็ดแปลงยาวมาฮอดพี้เลยเด้อครับ พืชล้มลุกเขาปลูกข้าวโพดแล้วมันก็เลยหมดแล้ว มันก็ยังเหลือ ต้นบักนาวเนาะนี่ นี่ครับ ต้นบักนาวครับ มันสิตายแล้วแหละ มันได้ถืกน้ำถืกหยังครับ แล้วก็จักหน่อยเฮาสิขยายออกมาอีกนะครับ เยี่ยมผักอีตู่กันนะ แปลงนี้เป็นไดเนาะ นี่ครับ อีตู่ครับ อีแม่เอาให้ครับ เชฟรัฐก็เลยมาแตะไว้นี่ครับ มันจิกจ่ออยู่แล้วครับ แต่เดี๋ยว นั่นแหละ มัน ย่านมันตายก่อนครับ เฮาก็เลยมาหย่ากันไว้จักหน่อยก็ได้ดอก เฮาจั่ง คันมันใหญ่ขึ้นอีกจักหน่อย เฮาก็ส่วนไปปลูกหม่องอื่นก็ได้ครับ โอ้ หน้ามืดเลยครับ บรรยากาศโดยรอบครับพี่น้อง <coughs> เซามีแฮงก่อน คนกำลังมาครับ มาเช้ากว่าหมู่ครับ บ้านอยู่ไกลครับ บ้านอยู่สารคามพุ้นนะ วิถีสารคามเนาะ กาฬสินธุ์นะครับ เดี๋ยวนี้ ปลูกผัก ปลูกผักอยู่กาฬสินธุ์นะครับ <laughs> มาเฮ็ดนาอยู่พี้ครับพี่น้อง นี่ เที่ยวเอาซุมื้อครับ มาเล่นนะครับ นี่อยู่แถวคลองชัยนี่ละ แต่ว่าวิถีสารคามครับ ไปคือกันครับ เพราะเฮาคนสารคามครับ ไปครับ นี่เฮาก็สิย่างกลับไปเถียงนาครับ <laughs> นี่นะครับ ผักกาดผักหยังงามครับ เบิ่ง ท่านมีผู้กินอยู่ ผู้ใดมากากมาขอกินได้บ่ <laughs> นี่เราต้องใส่ทุกอย่าง 10 บาทว่าจั่งซี้เนาะ ตอนแลง เอาเลย 10 บาท ผู้ละ 10 บาท เข้ากองทุนอาหารกลางวัน จะมีเอฟซีเจ้เพิ่นอยู่ทางแถวหนองแปนหลายครับ แม่ยก แม่ยกหลายครับ แม่ยก นี่ครับ เถียงนาเฮา <sighs> สูบน้ำขึ้นมาแต่พุ้นครับ สูบน้ำขึ้นมาแต่พุ้นครับ น้ำสะดวกครับ บ่ได้สั่งไดจักตัวหนึ่ง ขยายออกทางซ้ายไปอีกเทื่อหนึ่งครับ แต่ว่ามันบ่แดด มันได้ผลบ่ค่อยดี เราต้องเอาเป็นแปนพุ้นครับ เถียงนาน้อย ครับผม ผู้ใดได้เบิ่งในคลิปนี้ขอให้มีความสุขความเจริญนะครับ คิดสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้น ถืกเลขถืกเบอร์รางวัลที่ 1 นะครับ ขออนุญาตให้กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแหน่เด้อครับ ติดตามจักหน่อย ขออนุญาตปิดคลิปครับ งามครับผม แต่ว่าขี้ตมครับ <laughs> ยามฝน <laughs> อยู่ดากกัน